ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้เราอยู่ในเกมนะครับในนะครับเอาชีวิตรอดเวอร์ชัน 1.16.3 นะฮะก็วันนี้เราอยู่ใน EP ที่ 4 นะเอ้ย4อะไรเฮ้ย EP ที่ 10พอดีว่าคำว่า 10 กับ 4 มันคล้ายๆกันนิดหน่อยก็เลยพูดผิดนะครับ ก็วันนี้เราอยู่ใน part ที่ 10 ก็ part นี้เราจะมาทำอะไรก็ผมกะว่าจะมาวิ่งหาป่าไผ่อะคือผมรู้สึกว่าผมกะว่าจะสร้างของแล้วแต่ว่า มันไม่มีที่แบบไอ้นี่สูงๆอ่ะแบบป่าไผ่เอาที่มาทำต่อไอ้ที่นั่งร้านอะไรที่มันต่อขึ้นไปสูงๆแล้วก็สามารถขึ้นไปลงมาได้อะ นั่นแหละก็ เวลาตอนที่ผมสร้างไอ้เนี่ยนะตอนสร้างลำบากมากเลยจะขึ้นจะลงเนี่ย ทำไมมันตกลงมาเยอะจังวะทั้งนั้นที่ผมมาดูของก็ผม เดี๋ยวเสียงอะไรวะ เนี่ยของไม่มีน้อยมากเลยผมยืนมาประมาณ อย่างน้อยๆก็5ชั่วโมงอ่ะ5ชั่วโมงขึ้นอ่ะผมยืนทิ้งไว้อะ ได้ของมาเท่าเนี้ย <laughs> น้อยจัดเดี๋ยวผมกะว่าจะทำขึ้นอีกสัก2ชั้น ก็ part นี้เดี๋ยวผมจะวิ่งไปหานู่นกันแล้วกันก็ก่อนอื่นเรื่องที่ผมจะบอกอย่างหนึ่งก็คือ <laughs> ยังไม่ทันได้พูดเรื่องที่จะบอกอะไรเลย ก็ตอนนี้ผมมีฟาร์มปั๊มรีวิวขั้นสุดยอดเรียบร้อยก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละไอ้ฟาร์มวัวเนี่ยแหละ คือตอนผมได้ให้อาหารวัวนะเว้ยผมได้ไปเจอเหตุการณ์นี้มาแต่ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วพอผมถือข้าวไงฮะ วัวมันก็จะมาเบียดกันแล้วมันก็จะตายฮะ แล้วตอนผมกำลังให้อาหารมันนะ ให้ข้าวมันนะไม่รู้จะพูดไง คือตอนให้ข้าวมันพอมันโซเดียมมาคอมกันผมก็จะได้เวล พอบางตัวมันเบียดกันตายผมก็ได้เนื้อมาด้วยทีนี้ผมได้ทั้งเนื้อได้ทั้งเวล ได้แบบผมไม่รู้นะถ้าเกิดฆ่ามันเองกับ ให้มันโซเดียมมาคอมกันอะไรจะได้เวลเยอะเยอะกว่าแต่ผมรู้สึกว่าผม ฆ่ามันแล้วผมรู้สึกว่าฆ่ามันแล้วมันได้เวลน้อย ผมก็ไม่รู้ดิเนี่ยให้มันลองให้มันอีกสักชุดนะ กลายเป็นที่เก็บเลเวลไปซะละตรงนี้ เดี๋ยวลองให้มันดูครับจึ๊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 บเราดูกันว่าเนื้อสดเราจะได้เพิ่มมาเท่าไหร่โอ้โหเฮ้ยออกก่อนออกก่อนโอ้เนี่ยเริ่มมาแล้วเป็นการให้ที่ลำบากมากเฮ้ย นี่ทำไมมันเดินออกไม่ได้วะ ปึ๊บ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 นี่เป็นไง เป็นการให้ที่ลำบากเหลือหลายฮะเนื้อ ปกติผมให้มันที 2-3 ชุดข้าวอะแต่รู้สึกว่าผมไม่ต้องให้มันละมัน เท่านี้ก็พอแล้วเอาข้าวไปเก็บดีกว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลาเกินไปเฮ้ยไอ้วัว แน่ ขอฟันสักทีเถอะ ขอฟันสัก2ทีเยอะเยอะไปแล้วเพื่อน โอเค <laughs> เลี้ยงมันไว้เยอะเองแล้วก็ยังจะว่ามันอีกอะ โอเคเก็บข้าวไปแล้วกันนี่ยังไงวิว33แล้วเดี๋ยวผมจะมืดแล้วเหรอเฟรมตกจะจัดเฟรมนี่ผมตอนไม่อัดคลิปเฟรมอยู่ประมาณ30ประมาณ40พออัดคลิปอยู่30เลย <laughs> ช่างมันแล้วกันโอเคเราไปดีกว่า ซึ่งตอนนี้ผมไม่รู้ว่า มันเป็นเวลากี่นาทีแล้ว นะแป๊บนะ ขอจับเวลาในนาฬิกาแป๊บหนึ่งผม คลิปที่แล้วผมก็ใช้เวลาสั้นไปเพราะว่าผมไม่ได้จับเวลานั่นแหละโอเคมืดแล้วเราเข้าไปนอนกันดีกว่า ก่อนเข้าไปนอนเก็บของไว้ก่อนนะ เนี่ยดูดิหนังวัวเนื้อมันไม่ได้มีทุกนี้มีตรงที่เผาอีกโอเคนอนดีกว่า ปึ๊บ คลิปนี้ไม่ทันได้ทำอะไรนี่โอ้ยดาบจม ก็เดี๋ยวก่อนเราจะออกไปเรา ผมเจอเพชรข้างล่างอีกแล้วแต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปขุดดีกว่า กะจะไปขุดแต่มันจะยาวเกินไป ก็ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอทำชุดเกราะสักตัวหนึ่ง ปึ๊บโอเคตัวเดียวพอ ปิงโอ้โหได้สำเร็จความก้าวหน้าอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ เดี๋ยวไม้อยู่ไหนวะ อ้าวอันเนี้ยไม้โอเค ผมจะทำพั่วกับเสื้อเท่านั้นแหละพอละสองอย่าง เดี๋ยวจึ๊บจึ๊บจึ๊บไม่เกี่ยวไว้เนี่ย โอเคพั่วเรียบร้อย ปึ๊บแล้วก็เอาถ่านมา ไม้เท่านี้ไม่น่าพอผมต้องเตรียมของไปด้วยผมจะออกไปหาป่าไผ่ไง ซึ่งไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าเพชรก็เหลือ15เม็ดเดี๋ยวไปขุดมาได้ก็น่าจะเกิน20เม็ดละ เพชรที่มีทั้งหมด โอเคแล้วก็ผมจะเปลี่ยนชุดเกราะไปด้วยเลยแล้วกันพอดีว่าของมันจะแตกหมดแล้วชุดเกราะ เดี๋ยว ใส่ไปโอเค อันนี้ก็เก็บไปครับปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้น่าจะได้โอเคได้แหละ แล้วก็ เอาลาพีสมาลาพีส โอเค มั่วเหลือเกินกว่าจะได้ไปหาหมู่บ้าน โอเคเรามาดูกันว่านี่จะได้ทนไฟ ไม่ได้ต้องการ ตอนนี้ประสิทธิภาพ4โอเคอยากทานเอามารวมกัน อยากได้พอดีประสิทธิภาพ4ปึ้ง คงทน3ประสิทธิภาพ4ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง ปึ๊บป้องกัน3โอ้สะท้อนนี่มันจะทำให้เกาะผมพังเร็วขึ้นบอกว่าวะ น่าจะใช่แหละ ช่างมันแล้วกันได้ไหมได้ป้องกันกับคงทนแล้วก็สะท้อนดีอยู่เกาะไม่ใช่ว่าไม่ดี ปึ๊บอ่ะจะ เดี๋ยว เกือบทิ้งเกาะไปแล้วไม่ใช่เกือบอะแต่ทิ้งไปแล้วแหละเมื่อกี้ โอเคเรียบร้อยเก็บลาพีชไป เราจะวิ่งไปทางไหนดีวะ เก็บไปพวกนี้ไปก่อน ดิน ผมต้องแยกกล่องไม้แล้วผมเอากล่องไม้มาไว้ตรงนี้ทำไมไม่รู้ กด E ปึ๊บปึ๊บ โอเคหวังว่าฐานเท่านี้คงจะพอวิ่งไปไกล ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะวิ่งผ่าข้างหลังนี่ไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวทางไหนดีวะ โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุกไป ให้รวดเร็ว โอเคเดี๋ยวโอ้โหเดินผ่าน โอเคเราจะหาป่าไผ่เพื่อจะเอาของมานั่งทำที่นั่งร้าน เราจะไปทางนี้แล้วกันนะครับ เราไม่น่าจะเคยไปที ผมว่าของเท่านี้ก็น่าจะพอ เรายังไม่เคยไปทางนี้เลย เพราะเดี๋ยว part หน้าผมว่าผมจะทำที่เก็บของสักหน่อยแล้วผมเก็บของมั่วเหลือเกิน ก็นั่นแหละไม่รู้จะพูดอะไรไม่รู้จะคิดไม่รู้คิดไม่ออกจะทำอะไรต่อดี แต่ ผมกะว่าจะทำชุดเกราะเหล็กทั้งตัวไม่ดิผม แต่ผมว่าผมไปนู่นก่อนดีกว่าเอา NPC ไอ้ NPC ก็ปล่อย มันไว้นั่นแหละ เดี๋ยวผมค่อยทำหมู่บ้าน NPC ที่หลัง แต่ว่าทำตัวที่แลกของไว้ก่อน เพื่อเอามาทำชุดเกราะอะไรให้มันเต็มหา mending โอเคไป ผมอาจจะวิ่งช้านะผมพอดีผมวิ่งไม่ค่อยเป็นให้มันกระตุกกระตุกจังวะ โอเคฮะวิ่งไป หวังว่าเราจะเจอป่าไอ้นั่นนะ มันเรียกป่าแล้ววะ ป่าไผ่ลืมอย่างเงี้ยพูดแป๊บๆลืมครับโอเคเราต้องถือดาบไว้ ไม่ลืมเอาโล่มาวะยังไม่ได้คราฟเลยโล่ ปล่อยมันไปแล้วกันแค่โล่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมลืมพูดเลยวะ คือก่อนอื่นก็ต้องขออภัยไอ้เรื่อง เสียงรบกวนด้วยแล้วกันนะพอดีเสียงพัดลมคอมอ่ะ มันเสียงดังมาก เสียงดังเจี๊ยะๆเลยครับ ก็นั่นแหละ ก็เลยต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยโอ้โหเพิ่งได้ฟักทอง นี่อยู่ในช่วงฮาโลวีนด้วยนะแต่ว่า จึ๊บโอเคไป เดี๋ยว เอ้ยยังไม่ได้ทำที่เลี้ยงแกะเลยวะทำแกะลายสี ยังไม่ได้ทำที่เลี้ยงแกะลายสีเลยแกะน้อย ไม่ฆ่ามันแล้วกันเก็บไว้ ถึงผมว่าผมไม่น่าจะได้มาเว้ยไอ้แกะพวกเนี้ย ปึ๊บ ลืมปักท็อตชิบหาย จะวิ่งกลับมาถูกไหมเนี่ยเอ้ยหมาป่ามีกระดูกไหม โอเคไม่มี <laughs> รู้ๆกัน ผมเจ้ากระดูกมาทำไมจะเดินทางไปหาป่าไผ่ โอเค ผ่านป่านี้มันจะมีป่าอะไรให้ไหมเนี่ย เดินทางหาป่าไผ่น้อยสวัสดีน้องวัว วัวมันเยอะจังวะ ที่พอแบบมีเนื้อวัวกินแบบไม่อั้นแล้ว โอ้ยเสียงซอมบี้วะโอ้ทั้งซอมบี้ทั้งแมงมุม ปึ๊บลืมปักท็อตอีกแล้ว ชิบหายแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอปักท็อตก่อน เพื่อให้คนอื่นได้รู้ว่าเรามาจากแถวๆนี้ ถ้าไม่วิ่งกลับตอนมืดนี่ผมหาทางกลับไม่เจอเลยนะเนี่ย โอเคไปต่อ ขอปลาภัยหน่อยเถอะครับ ถ้าไม่เจอผมว่าผมได้วิ่งหาสำรวจเองแน่เลย นี่ก็ part ที่เท่าไหร่นะ part ที่10 part ที่10 part ที่10นี่แทนที่จะทำได้ทำอะไรสักอย่างยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย ยังมาวิ่งหาปลาไผ่เยอะ มันลำบากครับ ไม่ มันไม่มีแบบ ไม่มีที่นั่งร้านไปทำไอ้นู่นมันลำบาก แต่ป่านี้มันจะพ้นเมื่อไหร่วะเฮ้ยอะไรข้างหน้าตกใจนึกว่าเห็นอะไรแวบๆไม่รู้แถวนู้น แต่มันก็ยังอยู่ในป่าเขตป่านี่อยู่ที่ป่านี้กว้างๆอะไรข้างหน้าวะเนี่ย อ๋อกระต่ายนึกว่าอะไร โอเค วิ่งไปอย่าลืมวางท็อต แต่ถึงไม่วางผมก็น่าจะวิ่งกลับถูกลืมเข็มทิศ อย่า หลงเท่าไหร่ก็กลับถูกถ้าคุณมีเข็มทิศ แต่ว่าช่างมันแล้วกันนะครับ คนอย่างเรากลับถูกอยู่แล้ว จึ๊บจึ๊บไปต่อเรื่องเสียงซอมบี้ โอเคตัดไอ้พวกนี้ออกไปเฮ้ยตกใจไก่อยู่ดีวิ่งมาจากไหนไม่รู้ เจียงกับผมถือเมล็ดข้าวอยู่ทั้งที่ไม่ได้ถือมันอยู่ดีมันก็วิ่งมา จะ ตันจัดจัด โอเค วิ่งไปทางนี้เรื่อยๆแล้วกัน เหมือนเราจะไม่เจออะไรดีๆเลยนะเนี่ย อะไรวะ ป่าไผ่จะมีไหมเนี่ยผมว่าผมเลือกวิ่งมาผิดทางว่ะ ไม่น่ามีป่าพงป่าไผ่แล้วแหละดูจากลักษณะเนี่ย ไปต่อเรื่อยๆก่อนครับ จะมีเปล่า ขอป่าไผ่หน่อยจ้าโอ้โหวางท็อตติดกันรัวๆเลยเมื่อกี้ วางแบบไม่รู้จักคำว่าเสียดาย อะไรทำ วิ่งไปเมื่อไรป่านี่มันจะพ้นวะ ดูผมวิ่งเป็นวงกลมวะเนี่ยเฮ้ยเขตหิมะ หิมะนี่ไม่ใช่ภูเขาลูกนั้นใช่ไหม ลูกที่ผมอยู่ปกติเอาท็อตหมดท็อตหมด มันไม่ใช่ลูกที่ผมอยู่ปกติใช่ไหม เฮ้ยเริ่มไม่แน่ใจแล้ววะ ไม่มั้ง เดี๋ยวลองวิ่งไปก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ใช่แบบไอ้นี่ภูเขาที่ผมเพิ่งเกิดนะ ไอ้ภูเขาที่ผมเกิดมาแล้วก็ตรงนู้นไปในนู่นน่ะใช่ไหมวะ โอเคไม่ใช่โอ้ย ตรงนั้น ทุกคนเห็นไหม ดูสวยจังว่าเป็นแบบเป็นสี่เหลี่ยมเลยอะ ผมว่าตอนนี้ผมเห็นผมน่าจะเห็นในนั่นแหละ ไม่รู้ดิ แต่เห็นเป็นสี่เหลี่ยมนั้นสวยจัดๆใครมาขุดเอาไว้วะเนี่ย แต่รู้สึกว่าตอนนี้เราต้องเดินทางผ่าน ภูเขาอะภูเขา เฮ้ยเจ็ดเค ที่มันดูสวยๆยังไงก็ไม่รู้ว่ะตรงภูเขานี่ สวยปนน่ากลัวยังไงไม่รู้สำหรับผม โดยเฉพาะแถวนี้ ข้างหน้าผมเนี่ยไอ้ข้างหน้าเนี่ย รู้สึกว่าสวยดีว่ะเนี่ย เฮ้ไอ้พวกนี้ น่าจะเอาที่ตัดขนแกะมาด้วยเนี่ย ดูเดี๋ยวผมว่ามันสวยมากเลยนะไม่รู้ดิเดี๋ยวผมเป็นคนอะไรเป็นคนที่แบบชอบแบบนี้อยู่แล้ววะ เนี่ยมันน่ามาสร้างบ้านดีมากเลย ปึ๊บปึ๊บเดินไปครับ ดูดิ เฮ้ย สวยเท่าไหร่ก็ไม่สวยเท่าคลิปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ทำไมผม เอ้า คือผมสู้กับ creeper ไม่เป็นนะ เอ้ย ระเบิดทุกตัวเอาเข้าไป ระเบิดให้หมดครับเอ้าเดี๋ยว กินแล้วทำไมเนื้อมันดีเลยวะ โอเคทำไมเสียงพัดลมวันนี้มันดังแปลกๆวะ ผมไปทำอะไรให้มันวะเฮ้ ไปดีกว่าไม่พ้นป่านั่นแล้วเว้ย เพราะถ้ามันมีเสียงพัดลมเข้าก็ขอไปด้วยแล้วกันนะครับ เฮ้ยหมู่บ้านแห่งใหม่ นี่มันหมู่บ้านอีกแห่งหนึ่ง หมู่บ้านนี้เราจะปล่อยไปหรือเราจะสนใจมันดีวะเนี่ย เอาไงวะ ไม่นึกว่าเดินมาแล้วจะเจอหมู่บ้านแห่งใหม่ครับ F3 แล้วก็ F2 มัน F2 นี่มันถ่ายได้ไหมวะไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้มันถ่ายหน้าจอได้หรือเปล่า ก็ผมไม่ได้จำเดี๋ยวถ้าจำพิกัดไม่ได้เปิดดูในคลิปเอาก็ได้ ขอดูหมู่บ้านหน่อยแล้วกันนะครับ อ๋อทำไมหน้าจออยู่ดีมันแปลกๆวะเมื่อกี้ อยู่ดีหน้าจอสะเทือนเนี่ย มีอะไรให้ไหมเนี่ย มีกล่องไหมเอ่ย มีครับ กล่องมีอาหาร เก็บมา มันจากหมู่บ้านเก่าผมไม่ได้เก็บมาด้วยเว้ย ลืม เก็บมาให้หมดของ มรกตแล้วโอ้ยนี่บ้านใครไม่รู้จะมืดแล้วไหมเนี่ย ไม่รู้อะมืดไม่มืด มืดก็ปล่อยให้ซอมบี้มัน ซูเดมาคอมชาวบ้านไปแล้วกันเฮ้ยกล่องอีกแล้ว ปึ๊บเก็บมา มันนี่ก็เก็บมา เหลือแต่แครอท แครอทนี่ปล่อยไปแล้วกันขี้เกียจขุด ให้มืดแล้ววะผมนอนดีไหมวะเนี่ย ผมถึงจะพูดว่าให้ซอมบี้มันซูเดมาคอมกับหมู่ชาวบ้านแต่ผมก็ ไม่ได้อยากให้มันในนี่ขนาดนั้นเอ๊ะ เต๋านี่ขอนะครับ <laughs> เฮ้ยมืดแล้วเว้ย ผมว่าเข้าไปนอนบ้านสักหลังดีกว่า นอนหลังไหนก็ได้แต่อย่าไปแบบ ปึ๊บโอเค ไอ้ NPC บอกเอ็งทำอะไรวะเฮ้ย ปึ๊บนอนนอน โอ้โหดูผมกดบันทึกหน้าจอดิบันทึกไว้เยอะจัด กดทีนี่กดรัวๆเอ้ยจะทุบเตียงไปทำไมเลย ทุบเพื่อแบบกำหนดจุดเกิดใหม่เผื่อตาย มีอะไรไหมเนี่ย ผมว่าจะไม่มีอะไรนะครับไปดีกว่า เอ เลวินไหมวะ แถวหมู่บ้านมันชอบมีเลวินไม่ใช่ผมนึกว่าตรงนี้มันเป็นเลวินสิ ไม่มีอะไรแล้วแหละเอ้ยข้างบนนั้นยังกระทุ่งดอกไม้ โอเคมีอะไรไหม ไม่มีจะได้ไป ไม่มีจะได้ไปจากหมู่บ้านที่นี่ เพื่อหาที่แห่งใหม่ เพื่อหาวันพีซไม่ใช่ละ ไอ้ที่ปรุงยานี่ควรเอาไปไหมเนี่ย นะ ไม่รู้อะปรุงไม่เป็นแต่เอาไปก่อนนะครับ โอเคไปดีกว่า ไปทางไหนดีวะ ทางนู้นหรือทางนี้ ขอทางนี้แล้วกัน จึ๊บ จึ๊บ ไปก่อนแล้วครับจังหวะนี้ กี่นาทีแล้วไม่รู้ คลิปนี้คือการผจญภัยโดยแท้จริง ซึ่งผจญภัยไปก็ไม่แน่ว่าจะเจออะไรหรือเปล่า แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันกระตุกเหลือเกิน ทำไมวะ หน้าจอมันดูกระตุกกระตุกไหมไม่รู้ เดี๋ยววิ่งไปดูเฟรมไปดิ <laughs> เฟรมก็60ปกติไม่ใช่วะ หรือผมคิดไปเอง หรือว่าตอนมันตก59แล้วดวงตาผมแบบ มันพิเศษเกินไปจนผมเห็น ว่ามันกระตุก แค่ตกแค่เฟรมเดียวก็รู้เรื่องเลยอะ โอเค ไปต่อเรื่อยๆครับ จะหาป่าไผ่ให้เจอ ป่าไผ่มันจะอยู่ตรงไอ้นู่นใช่ไหมวะ ไอ้ป่าที่มันเป็นป่าแบบ ป่าละเมาะ <laughs> มันเรียกป่าแล้ววะ ป่าดงดิบ ป่าอะไรสักอย่างอะที่มันรกๆอะ ป่าที่มันมีไอ้ซากโบราณสถาน <laughs> อะไรสักอย่างนั่นน่ะ ขอหน่อยเพื่อน เจอหน่อย ป่าที่มันมีแพนด้า ป่าไผ่อะมันมีแพนด้า <laughs> โอเคไป วิ่งไปเดี๋ยวมันก็เจอเองอะ ผมก็เป็นคนวิ่งไม่ค่อยเก่งซะด้วยในเกม Minecraft เนี่ย ถ้าเป็นคนวิ่งเก่งนี่จะไม่ว่าอะไรเลย เอ๊ะ ผมวิ่งวนไหมเนี่ย ข้างหน้านี่มัน พอผมมาเจอภูเขาหิมะแล้วผมรู้สึกหลอนๆ นึกว่าจะแบบเป็นที่แบบ ที่กลับบ้านอะไรแบบเนี้ย โอ้ย โอ้เลย เมื่อกี้พยายามเหลือให้เบาที่สุดแล้วเนี่ย จิบกินอาหารเข้าไป วิ่งเข้าไป วิ่งพร้อมกินอาหาร 10 ปี วิ่งไปครับ พาร์ทนี้วิ่งอย่างเดียวครับ วิ่งแบบพี่ตูน โอเค วิ่ง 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 กระตุกกระตุก เฮ้ย อะไรของมันนักหนา <laughs> ปึ๊บ ทอดเหลือ18อันละ ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวทอดหมดเราคราฟตรงนี้เลยแล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บ เอามาให้หมดเลยแล้วกัน ไหนๆแล้วก็คราฟให้หมดเลย แปะ อ่ะ จะทิ้งไม้ไม่ได้ฮะ ไม้ของสำคัญ ไปทางไหนดีวะ ผมว่าเราเลี้ยวทางนี้ดีกว่า <coughs> รู้สึกคันหูเว้ย แคะหูแป๊บ แคะหูข้างไมค์ครับจังหวะเนี้ย น่าจะได้ยินเสียงกอกแกกกอกแกกอะ ASMR ไม่ใช่ละ ร้อน พัดลมก็เปิดไม่ได้กลัวเสียงดังเข้าพัดลม นี่ขนาดไม่เปิดพัดลมเสียงพัดลมก็เข้าอะ พัดลมคอมมันนะรอบเนี้ย ปิดได้ไหมพัดลมคอม ให้คอมร้อนอู้อ้าไปเลย เสียงดังเหลือเกิน ไปดีกว่า รู้ว่าผมเอ้ยเจอเรวีนวะ รู้ว่าผมเปิดคอมไม่หลายชั่วโมงเกินวะ 5-6 ชั่วโมงมันก็ไม่นานนะ เรวีนไม่ลึกโถเว้ย โถเว้ย เอาไงต่อเนี่ยทุบทุบทุบเนี่ยเดี๋ยว ผมมาจากทางไหนเนี่ย อ๋อเนี่ยทางนี้ เนี่ยหลงแล้วหลงแล้วแป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บก็หลงครับ โอเคทุบท็อตกลับไปด้วย ระหว่างวิ่งแล้วก็ทุบท็อตกลับไปด้วยครับ อ้าวอ้าวอ้าว นี่ไง นี่ไง หลงดิ โอเคยังได้อยู่ ทางนี้ไม่มีอะไรครับ ฮ่า ขุดออกขุดออก ไม่ใช่ว่าวิ่งมาทางนี้แล้วหลงนะเฮ้ย ผมว่าผมจะวิ่งลัด ให้ไปเจอแบบเจอท็อตอะเนี่ยวิ่งออกมาทางเนี้ย เพราะเหมือนทางที่เรามามันจะแบบ เลวร้ายเกินไปหน่อย ไม่เจออะไรเลย มันเจอแหละแต่ผมขี้เกียจข้ามน้ำข้ามทะเล ผมว่าวิ่งตรงไปยังไงมันก็ต้องเจออะเจอสัก jungle น่ะ เจออันไหนก็ได้อะแต่ผมว่ามันต้องเจอ แต่ว่ามันวิ่งตรงมันก็ลำบากไงครับ ซึ่งตอนนี้ก็ร้อนมาก ทำไมแต่ละที่มันดูแบบเหลี่ยมๆจังวะ แล้วหมู่บ้านอยู่ตรงไหนเนี่ย เฮ้ย โอเค มันหาท็อตยากจังว่าตอนกลางวันเนี่ย หมู่บ้านมันไม่น่าอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้เป็นป่าแล้วไม่รู้หมู่บ้านน่าจะอยู่ทางนี้ ใช่ปะวะ น่าจะใช่แหละนะ นั่นน่ะใช่ไหม เอ้ยใช่ไกใช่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 ท็อตยังอยู่ครับ <laughs> ท็อตยังอยู่ตกใจ โด เดี๋ยวดิ ในเวลา ชี้ทาง นะโอเค ชี้ทางว่าตรงนี้คือทางไปนะครับอ่ะ วางเท่านี้ยังวางผิด นี่หัวร้อน ไอ้ย่านี่ก็เฮ้ย นี่คือทางไปชี้ไว้ก่อน ชี้ไว้ก่อนครับว่านี่คือทางกลับ เตรียมเอาไว้ครับ ไม่เสียหาย จริงๆเป็นคนขี้หลงขี้ลืม เมื่อไหร่จะวิ่งไปเจอก็ไม่รู้ แต่ถ้าจบคลิปนี้ไปแล้วรับรองว่าผม น่าจะวิ่งต่อแน่นอนครับ ผมต้องเจอป่าไผ่ลำบากมากเลย อย่างน้อยก็ขอต้นไผ่สักต้นเถอะ ลำบากจัดๆต้นไผ่ต้นเดียวก็ได้ คือแบบจะเอามาปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆโอเค วิ่งไปเรื่อยอะต้องเจอจงเจอโอ้มันลึกกึ๋ยมันลึกกึ๋ยเพียง ปึ๊บตกตายไม่ใช่ละ โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลาหลายนาทีแล้ว ผมว่าผมไว้เท่านี้ดีกว่า part นี้เหมือนได้มาวิ่งเล่น พาคนออกมาวิ่งเล่นดูโลกกว้างของ Minecraft ว่ามันกว้างขนาดไหน ก็ถือว่าเป็นการขยายอาณาเขตไปด้วยเลยกันปักท็อต ให้โลกได้รู้ว่า ผมวนกลับมาที่เดิมอีกแล้วหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่น่าใช่นะ โอเค ผมรู้แล้วทำไมมันกระตุก มันน่าจะโหลดแมปใหม่ เพราะแถวนี้ผมไม่เคยมานี่หว่าลืมไป พอเราวิ่งออกโลกกว้างแต่ปกติมันก็ไม่เคยกระตุกแบบนี้นะ เอ๊ะมีอะไรไม่เอ่ย วิ่งไปก่อนดีกว่า โอเคก็เป็นว่าวันนี้ไว้ที่แล้วนะ ก็ถ้าเกิดใครชอบก็ลืมฝากกดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยแล้วกันนะ แล้วเจอกัน คือมันร้อนมาก ไม่ไหว ปิดพัดลมไปก็เหมือน ปิดพัดลมไปเสียงพัดลมคอมก็ดัง แล้วเจอกันครับ บาย